ถึงกระแสรักโลกยุคนี้
อืม
แม้กระทั่งการกินแซนด์วิชนะคะจะมาห่อพลาสติกไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ
เชย
อืม
คุณต้องห่อใบตองเหมือนกับน้องๆที่โรงเรียนนี้ค่ะทำแซนด์วิชขายนะคะราคาถูกประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยค่ะนี่หน้าตาของแซนด์วิชที่บอกไป
นี่
แล้วแปลกนะมันดูน่ากินขึ้นน่ะ
ใช่
แค่เอาใบตองมาห่อ
ถูกต้อง
อาจจะเพราะด้วยสีเขียวแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของใบตองด้วยนะ
ใช่ครับ
แม้ว่าแซนด์วิชจะเป็นอาหารแบบฝรั่งแต่พอใส่ใบตองไปดิฉันว่ามันได้อะผ่านซื้ออันนี้ซื้อพูดเลย
อืม โอ้โหนี่ อันนี้ได้เลยนะ
ใช่เลยแซนด์วิชรักโลกใช้ ใบตองเนี่ยแหละห่อแทนพลาสติกนะคะไอเดียของน้องวลัยพรดาแลหมันนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนควนโดนวิทยาตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะที่น้องเนี่ยทำขึ้นมาแล้วก็มีคนเห็นนะคะโพสต์ต่อกันในโลกโซเชียลดังกระหึ่มไปเลยค่ะ
น้องวลัยพรเธอเล่าที่มาของแซนด์วิชรักโลกครับมาจากนโยบายของทางโรงเรียนเนี่ยแหละครับที่ให้นักเรียนเนี่ยนะครับผู้ปกครองที่สนใจนำอาหารเนี่ยมาฝากขายแต่มีโจทย์หรือว่าอาจจะเรียกว่าเงื่อนไขก็ได้ครับก็คือว่าต้องใช้วัสดุธรรมชาติในการหีบห่ออาหารจึงใช้ใบตองมาห่อแซนด์วิชนะครับซึ่งการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าน้องวลัยพรเธอบอกว่าเลียนแบบกล่องกระดาษที่ใส่แซนด์วิชข้อดีก็คือว่าลดต้นทุนจากการซื้อกล่องกระดาษไปอีกชุดละ2 บาทจริงๆแล้วการใช้วัสดุธรรมชาตินี่ถูกด้วยนะฮะและหลังจากทำเสร็จก็นำมาฝากขายที่โรงเรียนวันละ 20 ชิ้นไปฟังเสียงของน้องวลัยพรดาแลหมันครับเป็นนักเรียนชั้นม.5 เจ้าของไอเดียแซนด์วิชรักโลกครับ
เพราะว่าที่บ้านคุณยายคือเขาปลูกต้นกล้วยอยู่แล้วเราสามารถที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไปเอาต้นกล้วยจากบ้านคุณยายมาเพื่อที่จะมา ใส่ที่บรรจุค่ะขายดีขึ้นค่ะเพราะว่า ต้นทุนก็ไม่ต้นทุนจากใบตองก็ศูนย์แล้ว กลับกลายที่แบบว่ากำไรมันเพิ่มขึ้น
การก็คือ เราศึกษาประเด็นปัญหาว่า
ไปพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนควนโดนวิทยาคุณเดชาปานศรีครับบอกว่าที่มาของแซนด์วิชรักโลกมาจากนโยบายหลักของโรงเรียนโดยนำหลักสูตร Eco School ครับหรือว่าศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมมาใช้เพื่อการเรียนการสอนใช้หลัก3ชครับก็คือลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลงนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดและนำกลับมาใช้ใหม่ก็คือการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติครับ
นอกจากขนมแซนด์วิชรักโลกนะคะที่เราแนะนำกันไปแล้วค่ะมีอีกหลายอย่างค่ะไก่แซบไก่ป๊อปขนมโดนัทแล้วก็ขนมอีกมากมายที่เด็กๆเนี่ยชอบกินอยู่แล้วนะคะโรงเรียนย้ำว่าเปิดโอกาสเลยให้นักเรียนผู้ปกครองเอาของเนี่ยมาฝากขายได้เลยนะคะที่สหกรณ์นี่ขั้นตอนเห็นไหม
ครับ
น้องๆอยากกินอะไรก็หิ้วกระทงใบตองอ่ะแล้วก็คีบงิบไปแล้วก็จ่ายตังค์นะคะไม่ต้องใช้กล่องโฟมเนี่ยแม้กระทั่งโดนัท
ใช่ โดนัทก็ได
โดนัท้เลยโดนัท
นะฮะ
นัทมันถึงอะไรอันโดนัทไก่ทอดได้หมดเลยมันย้อนกลับไปสมัยเราอยู่สักแบบประถมมาคุณต่วย
ซึ่งไม่กี่ปีมาเท่านั้นเองนะ
ใช่เพราะว่าสมัยนั้นเอาจริงๆเรายังทันอยู่นะไอ้ที่ว่ากินขนมหรือว่าอะไรใส่ใบตองอย่างเงี้ยจำได้ว่าสมัยก่อนซื้อขนมหน้าโรงเรียนอ่ะ
<laughs> ครับผม นี่ ครับผม
ก็ยังมีใบตองอยู่นี่มันย้อนกลับไปแล้วคุณผู้ชม ดีจังเลย ก็ใครอยากทำตามได้ไม่ว่ากันเลยค่ะสำหรับไอเดียแบบนี้ค่ะ
ยินดีเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นบางที่เอาพูดกันตามตรง ใช้ใบตองแต่เย็บแม็กแต่ที่นี่ไม่ได้นะฮะต้องใช้ไม้กลัดนะคุณผู้ชมฮะคือธรรมชาติจริง ๆ นี่อุ้ยขนมชั้นอยากทานนี่อยากทานเลยนะ และที่สำคัญเห็นไหมเขาจัดเป็นชุดเหมือนคล้ายๆแบบว่าชุดแบบอาหารชุดแบบของว่างได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมไอเดียดีครับมาจากโรงเรียนควนโดนวิทยาจังหวัดสตูลครับ
ค่ะคุณผู้ชมราคารับชมอยู่ชอบไหมไอเดียบรรเจิดแบบนี้นะใช้ใบตองห่อแซนด์วิชเขียนเข้ามากันหน่อยหรือว่าอยากจะให้คุณผู้ชมลองเสนอความคิดมาว่าถ้าให้ทำอะไรของตัวเองที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้รักโลกเสนออะไรขึ้นมา
ใบบัวได้ไหมเห็นคุณพูดช่วงแรกเลยใบบัวอย่างเงี้ยนะ
ก็ได้ ก็ดีเนาะแม้กระทั่งขนมหวานไอติมอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่ใส่ถ้วยพลาสติกใส่อะไรได้ลูกมะพร้าวอ่ะก็มีอยู่นะ
หรืออย่างอื่นไหมที่เป็นธรรมชาติเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ไหม ลองเขียนมาทาง Facebook Live ค่ะช่อง 8 นะคะสดๆตอนนี้ในมือดิฉันเลยค่ะดูทางมือถือก็ได้ใครๆก็ดูช่อง
ครับผม
8 หรือว่า YouTube Live ก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวฉันเอียงก่อนอ่ะนี่คนส่งหัวใจให้เราสองคน